สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเช็คอินอีกหนึ่งที่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสบายใจร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ที่วัดเขาดิน ริมถนน มอเตอร์เวย์บางปะกงนี่เองครับ วัดที่อยู่บนเนินเขาเล็กๆ มองเห็นยอดเจดีย์แต่ไกลไฮไลท์ที่นี่นอกจากวัดแล้ว คือวิวร่มเย็นสบายสุดๆเลยครับทุกคน เดินขึ้นเขานิดหน่อยเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อโสธรที่สวยระยิบระยับตั้งอยู่ด้านบนนะครับ ด้านหลังยังมีอนุสรณ์สถานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บอกเลยว่าสวยงามมากๆครับทุกคน มีกิจกรรมมากมายนะครับ ทั้งให้อาหารปลาแล้วก็ลอดถ้ำเล็กๆนะครับ อยู่ด้านบน ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวใกล้กรุงได้ทั้งทำบุญได้ทั้งความสวยของธรรมชาติ ได้ทั้งรูปสวยๆ ต้องมาที่วัดเขาดินนะครับ แถวบางปะกงนี่เองรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ